สวัสดีค่ะ อันนี้ช่องอะไรคะ สะใภ้
ไทยลม
ไทยลมมาอย่างคะเนี้ย มาไกลแท้มาอยู่ไหนเนี่ย
มาอยู่หนองนาลีจ้ะ
หนองนารีที่อันอย่างก็ส้มร้านไก่ย่างออด
ออส ออสไก่ย่างวิเชียรบุรีครับผม
รสไก่ย่างวิเชียร
เป็นร้านของออสครับ
ร้านของออสเหรออ๋อ
ครับชื่อออส
<laughs> อันนี้ออสพาชิวอันนั้นไก่ย่างวิเชียรนะคะมาดูอาหารเด้อค่ะ
ออสพาชิมนะครับ มาอีกแล้ว
น่ากินจังเลยค่ะ
นี่อาหารนี่อาหารเด้อค่ะไก่ย่างวิเชียร อันนี้ ข้าวเหนียวโอ้ข้าวเหนียวนี่เป็นห่อมาแบบนี้เด้อค่ะเนี่ย
เอาเลย
อ้าวออสพาชิวแล้วบรรยากาศเป็นไงเล่าให้ลูกค้าคนเบื่อลูกค้าเขาผ่านมา
บรรยากาศก็เย็นๆไม่ร้อนใช่
ก็ดีเนาะอยู่ติดทางเนาะ ที่จอดรถได้เนาะ
ได้
ใส่จานมาคนละอัน
เนาะ ไม่นั่นนะ
ใช่ครับ
โอเคนี่ค่ะ
สบายสบายครับตรงนี้หลังคาโล่งโปร่งมีพัดลม
จ้ะ หลังคาโล่งโปร่งนะคะ นี่ค่ะให้ดูบรรยากาศนะคะ
ลมพัด อากาศถ่ายเท
เมื่อวานนี้อยู่ร้านขนมเส้นมื้อนี้บินมื้อนี้ตรงมาถึงหนองนารีเด้อค่ะเนี่ย
อยู่เพชรบูรณ์ครับตัวเมืองเลย
ตัวเมืองเพชรบูรณ์เด้อค่ะเนี่ย สวัสดีค่ะลุงป๋องลุงป๋องมาไกลมากินอันอย่างส้มตำไก่ย่างวิเชียรทีเนี้ย
มาจากหลุมเก่า
มาจากลมเกาโอ้
เขาว่าไก่ย่างวิเชียรหนองนารีนี่อร่อย
ได้ลือชื่อว่าไก่ย่างวิเชียรบ่ เออ
เออ
ลาบขมต้มแซ่บก็อร่อย
เออ
เราอยากรู้จักมาพิสูจน์ดู
พิสูจน์ดูโอ้นี่ลุงป๋องลุงป๋องสวนลุงป๋องป้าแป๋วมาพิสูจน์
ตั้งใจมาเที่ยวด้วย
น่าอร่อยจังเลยค่
เออ
เอออันนี้
ะ
อ้าว
ต้มอะไรเอ่ย
ต้มขมนะคะ
ต้มขมนะครับ
คือต้มขมนะคะ
ผักเนื้อเต็มเลยนะ
มีแต่เนื้อเลยก่อนค่ะ
อ้าว
โอ้โห น่ากินมากครับหอม
อ้าว
ดูลาบ
ปลาร้านัว
อ้าวดูลาบลุงป๋องชิมลาบ
นี่ นี่ลาบขมนี่ลาบขม
ลาบขม
เออลองปองซิม
อันนี้เพิ่งมาครั้งแรกบ่คะลุงป๋อง
อร่อย
ฮะครั้งแรกบ่คะเนี้ย
ครับ
โอ้อ้าว
โอ้
อันนี้คือคุณ
ส้ม
ส้มเปรี้ยวอ๋อ
ส้มเปรี้ยว
ส้มเกลี้ยงก็ได้
อร่อยมากเลย
นี่ไก่นะคะ
ไก่ครับ
แล้ว บักละ
ครับ
ตูมักบ่มาบรรยากาศแบบนี้ไอ้
มักอยู่ครับ
โอ้โอเคเนาะ
ขอผักอีกจานได้ไหมครับ
จ้าจ้าจ้า
แม่บ้านๆดีหนึ่งจาน
เออ
อืมอร่อยมาก
ไปไหนก็บอกพ้นกับข้าวบ้านเฮาเนาะเนี่ย
อืม ไก่ย่างร้อนๆอร่อยมากเลย อร่อยมากเลยนะคะ
อ่า อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่หนองนาลีค่ะ
เซฟเป็นบ่
อร่อยค่ะ
อ้าว
ตักคำใหญ่ๆ อย่างนี้ครับ
เป็นไง
ปลาร้านัว
นัว
แซ่บมาก
รสต่าง
นัวนี่คือภาษาลาวเด้อค่ะผู้คนไทยเพิ่นเข้ามาเบิ่งหรือต่างชาติเข้ามาเบิ่งหรือฟังบ่รู้นัวคำว่าอร่อยนะคะ เออเป็นภาษาลาวนัวนัวแซ่บ บ้านโตทางพุ่นเพิ่นเอิ้นนัวคือกันบ่อีละ
จ้ะแซ่บแซ่บนัวคือกัน
อ๋อ แซ่บนัวคือกันบ่อืม
สบายดีมื้อนี้เราก็มากินไก่ย่างหนองนารีนะคะไก่ย่างวิเชียรนะคะอร่อยจ้ะ
อืม
อืม
แซ่บหลาย
แซ่บหลายติ
ครับครับ
มาแล้วเอาโซเอารีวิวลาบน้อยๆ
เชียรบุรีร้านนี้อร่อย
นี่
อ้าวนี่
น้องนาลี
ลุงป่องว่ารับประกันได้ว่าร้านนี้อร่อยถ้าลุงป่องได้ลงว่าอร่อยแล้ว
หนังกรอบ หนังกรอบจิ้มกรอบ
อืม
ทานแล้วอร่อย
กินเออเอาลองดูสิ
อืม
อ้าว อืม นุ่มมาลุงป๋อง
นุ่มกรอบ
เดี๋ยวหรืออืม
เนี่ยก้อย
ก้อยหรืออันนี้ก้อยอ้าวอ๋ออ๋ออืมเออ
อันนี้ก้อยนะครับ อืม
อืม
อร่อย เข้าเนื้อเข้ารส อืม
อันนี้ก้อยอันนี้ก้อย
อันนี้เฮิร์นเฮ็ดอย่างคะเนี่ย
ทำน้ำตกครับน้ำตก
ทำน้ำตกใช่ไหม
น้ำตกหมูครับ
น้ำตกหมูอ้าวนี่น้ำตก
คอหมูย่างครับ
คอหมูย่าง
เราก็ทำน้ำตก
โอ้โหน้ำตกคอหมูย่างร้านนี้ มีแต่เนื้อ
มันน้อยหน่อย
อืม ระวัง เราไม่ให้ นี่ลูกค้ามาก็มีที่จอดรถเนาะ
มีครับมีครับจอดได้ครับ
อืมเนาะจอดได้สะดวกเนาะ
ครับ
ไม่ไกลจากหนองนารีเนาะ
ไม่ครับไม่ครับ
อ๋อค่ะค่ะค่ะโอเค โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีนะคะ
ครับสวัสดีครับ